ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาครับอาเซียนครับนายอาจจะไม่ได้มีโอกาสลงสนามเล่น ตรงนี้นายคาดหวังอะไรกับฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้บ้างครับ
ก็คาดหวังว่าถ้ามีโอกาสได้ลงครับก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ ไม่ได้ เล่นอะไรเงี้ยถ้าได้มีโอกาสได้เล่นก็จะทำให้เต็มที่มากที่สุดครับ
ส่วนตัวของนายครับจากที่ซีเกมที่ผ่านมาก็โชว์ฟอร์มส่วนตัวได้ค่อนข้างดีถึงแม้ว่าเป้าหมายจะไม่ได้เหรียญทองเลยแต่ว่า นายได้ตั้งเป้าจะยกระดับฟอร์มตัวเองยังไงบ้างที่ได้เล่นกับพี่ๆชุดใหญ่
ก็จะแบบอยากเพิ่มแบบเพิ่มคลาสตัวเองให้มันแบบว่าให้มันดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าแบบว่าเรื่อง รับส่งบอลให้มันแบบโอเคขึ้นมากกว่าเดิมครับ
เรื่องอะไร อ๋อ
สุดท้ายครับอยากให้นายฝากถึงแฟนบอลช้างศึกหนะครับกับแมตช์อุ่นเครื่องสองแมตช์เนี้ยครับ
ก็ฝากแฟนๆช้างศึก
ไม่ธรรมดาแล้วชาวบ้าน
ด้วยนะครับช่วยเชียร์ช่วยส่งแรงใจให้ด้วยนะครับผม
เชียร์เลยเหรอ
เชียร์
เชียร์
โอเคครับขอบคุณครับ เชียร์